ในโลกที่เราต่างใฝ่ฝันถึงความสำเร็จและความสุขบางครั้งการทำความเข้าใจถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามหรือ กับดัก ที่อาจฉุดรั้งเราไว้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันครับบทความที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้มีชื่อว่า เจ็ด พฤติกรรมที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ล้มเหลวตลอดชีวิต หัวข้อนี้อาจฟังดูหนักหน่วงนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของเราไม่ใช่การทำให้รู้สึกท้อแท้ตรงกันข้ามเราจะมาสำรวจ พฤติกรรมเหล่านี้ ด้วยความเข้าใจเพื่อให้เราสามารถตระหนักรู้หลีกเลี่ยง และก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้อย่างมีสติ ผมเชื่อว่าการที่เราได้มองเห็น เงา จะช่วยให้เราเห็น แสงสว่าง ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่สร้างสรรค์มากขึ้นครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการสำรวจ เจ็ด พฤติกรรมที่อาจเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในชีวิตกันเลยนะครับ เอาล่ะครับมาเริ่มต้นกันที่พฤติกรรมแรกที่อาจเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสำเร็จ ในระยะยาวนั่นก็คือ การผัดวันประกันพรุ่งอย่างต่อเนื่อง ครับ การผัดวันประกันพรุ่งหรือที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อ procrastination ไม่ได้เป็นเพียงแค่นิสัยเสียเล็กๆน้อยๆแต่เป็นพฤติกรรมที่สามารถกัดกร่อนความก้าวหน้าและโอกาสในชีวิตของเราได้อย่างน่าเสียดายครับลองนึกภาพตามนะครับ งานที่ควรจะเสร็จก็ถูกเลื่อนออกไป ไม่ว่าจะเป็นงานสำคัญที่ต้องส่งมอบโครงการส่วนตัวที่ตั้งใจจะทำหรือแม้แต่การตัดสินใจที่สำคัญการผัดวันประกันพรุ่งทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่คืบหน้าและอาจส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือและโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้นในอนาคต โอกาสที่หลุดลอยไป ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโอกาสดีๆมักจะมาพร้อมกับช่วงเวลาที่จำกัด การที่เราผัดวันประกันพรุ่งในการคว้าโอกาสนั้น อาจทำให้เราพลาดสิ่งดีๆที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้เลย ความเครียดและความรู้สึกผิดที่สะสม การที่เราเลื่อนงานออกไปไม่ได้หมายความว่าภาระนั้นจะหายไปตรงกันข้ามมันมักจะตามมาด้วยความรู้สึกกดดันความกังวลและความรู้สึกผิดที่รู้ว่าเราควรจะทำได้ดีกว่านี้ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้สามารถบั่นทอนสุขภาพจิตของเราได้ในระยะยาว การสูญเสียความเชื่อมั่นในตนเอง เมื่อเราผัดวันประกันพรุ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า และไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ก็จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองทำให้เราไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น หรือลงมือทำในสิ่งที่ท้าทาย การสร้างวงจรที่ไม่สิ้นสุด การผัดวันประกันพรุ่งอาจกลายเป็นวงจรที่เราติดอยู่เมื่อเราเลื่อนงานออกไปครั้งหนึ่ง ก็มีแนวโน้มที่จะเลื่อนงานอื่นๆ ตามมาทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากนิสัยนี้ได้ง่ายๆ มาต่อกันที่พฤติกรรมที่สองนะครับนั่นคือ การโทษคนอื่น และสถานการณ์ภายนอก พฤติกรรมนี้เป็นเหมือนกำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้เราเติบโตและเรียนรู้จากประสบการณ์ครับลองพิจารณาถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการโทษคนอื่น และสถานการณ์ภายนอกอยู่เสมอนะครับ การไม่ยอมรับความรับผิดชอบเมื่อเราเกิดความผิดพลาด หรือผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังการโทษคนอื่น หรือสถานการณ์ภายนอกเป็นการปฏิเสธความรับผิดชอบในส่วนของเราซึ่งทำให้เราพลาดโอกาสในการทบทวนการกระทำของตนเองและหาทางปรับปรุง การไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นครูที่ดีที่สุด หากเราไม่ยอมรับว่า เรามีส่วนในการก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีเราก็จะไม่สามารถเรียนรู้บทเรียนที่มีค่าจากประสบการณ์นั้น ได้ทำให้เรามีแนวโน้มที่จะทำผิดซ้ำรอยเดิม การสูญเสียอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราเชื่อว่าปัญหาเกิดจากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เราก็จะรู้สึกหมดหนทางและไม่สามารถลงมือแก้ไขสถานการณ์ได้ ซึ่งเป็นการลดทอนพลังและความเชื่อมั่นในตนเอง ความสัมพันธ์ที่แย่ลง การโทษคนอื่น อยู่เสมอสร้างบรรยากาศที่ไม่ไว้วางใจ และความขัดแย้งในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานครอบครัวหรือคนใกล้ชิดไม่มีใครอยากถูกตำหนิอยู่ตลอดเวลาและพฤติกรรมนี้จะกัดกร่อนความสัมพันธ์ที่ดีให้แย่ลงได้ การหยุดการพัฒนาตนเอง การโทษปัจจัยภายนอกทำให้เราไม่เห็นความจำเป็นในการพัฒนาตนเอง เพราะเราเชื่อว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่เกิดจากสิ่งอื่น ดังนั้น เราจึงไม่กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือปรับปรุงวิธีการทำงานของตนเอง มาถึงหัวข้อที่สามกันแล้วนะครับนั่นคือการยึดติดกับความกลัวและความสบาย พฤติกรรมนี้เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นซึ่งรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า และคว้าโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตครับลองพิจารณาดูนะครับว่าการยึดติดกับความกลัวและความสบายส่งผลต่อเราอย่างไรบ้าง การพลาดโอกาสในการเติบโตการเติบโตส่วนใหญ่มักมาพร้อมกับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และการออกจาก comfort zone หากเรากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆหรือเผชิญกับความท้าทายเราก็จะพลาดโอกาสในการพัฒนาทักษะเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆและค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน การจำกัดศักยภาพของตนเองความกลัวมักจะสร้างกำแพง ในความคิดของเราทำให้เราเชื่อว่า เราไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ทั้งที่จริงแล้ว เราอาจมีความสามารถมากกว่าที่เราตระหนักการยึดติดกับความกลัวจึงเป็นการจำกัดศักยภาพของเราโดยไม่จำเป็น การสูญเสียความมั่นใจในตนเองเมื่อเราหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจอยู่เสมอเราจะยิ่งขาดความเชื่อมั่นในความสามารถของเราในการจัดการกับความท้าทายต่างๆในที่สุด การติดอยู่ใน comfort zone ที่อาจไม่สบายอีกต่อไป แม้ว่า comfort zone จะให้ความรู้สึกปลอดภัย ในระยะสั้นแต่ในระยะยาวการไม่เติบโตและปรับตัวอาจ ทำให้ comfort zone นั้นกลายเป็นกรงที่จำกัดความสุขและความสำเร็จของเรา ความรู้สึกเสียใจในภายหลัง เมื่อเวลาผ่านไปการที่เราไม่ได้ลองทำสิ่งที่เราอยากทำเพราะความกลัวอาจนำมา ซึ่งความรู้สึกเสียใจและเสียดายโอกาสที่ผ่านไป มาถึงหัวข้อที่สี่กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่อาจฉุดรั้งเราไว้จากการเติบโตและประสบความสำเร็จนั่นคือ การไม่เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ครับ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วความรู้และทักษะที่เรามีในวันนี้อาจไม่เพียงพอสำหรับความท้าทายในวันพรุ่งนี้การหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง จึงเป็นการปิดกั้นโอกาสและความก้าวหน้าในชีวิตของเราลองพิจารณาผลกระทบของพฤติกรรมนี้ดูนะครับ การล้าหลังในโลกที่เปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีความรู้และแนวคิดใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาหากเราไม่เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราก็จะค่อยๆ กลายเป็นคนที่ล้าหลังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงและอาจถูกทิ้งไว้ข้างหลังในที่สุด การพลาดโอกาสในการพัฒนาทักษะ การเรียนรู้และพัฒนาตนเองช่วยให้เรามีทักษะและความสามารถที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ และคว้าโอกาสที่ดีกว่าหากเราหยุดเรียนรู้เราก็จะจำกัดขอบเขตของสิ่งที่เราสามารถทำได้ การขาดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการเปิดรับมุมมองที่แตกต่าง จะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และนำไปสู่นวัตกรรมหากเราจำกัดตัวเองอยู่กับความรู้และวิธีการเดิมๆเราก็จะขาดความสามารถในการคิดนอกกรอบและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน ในตลาดแรงงานที่มีการแข่งขันสูงการมีทักษะ และความรู้ที่ทันสมัย เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความได้เปรียบหากเราไม่พัฒนาตนเองเราก็จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันและอาจพลาดโอกาสในการเติบโตในอาชีพ การหยุดพัฒนาศักยภาพส่วนตัว การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องงานแต่ยังรวม ถึงการพัฒนาความเข้าใจในตนเองการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และการเติบโตในด้านต่างๆของชีวิต หากเราหยุดเรียนรู้เราก็จะหยุดพัฒนาศักยภาพโดยรวมของตนเอง มาถึงหัวข้อที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อพลังใจ และความมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตนั่นคือ การมีทัศนคติเชิงลบ ครับ ทัศนคติของเราเปรียบเสมือน แว่นตาที่เราใช้มองโลก หากแว่นตาของเรามัวหรือเป็นสีดำโลกที่เราเห็นก็จะมืดมน และเต็มไปด้วยปัญหาในทางตรงกันข้ามหากเรามีทัศนคติเชิงบวกเราก็จะสามารถมองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้แม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากลองพิจารณาผลกระทบของการมีทัศนคติเชิงลบอย่างต่อเนื่องนะครับ การมองเห็นแต่อุปสรรคและปัญหา เมื่อเรามีทัศนคติเชิงลบเรามักจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ยากลำบากและสิ่งที่อาจเกิดขึ้นไม่ดี ทำให้เรามองข้ามโอกาสและทางออกที่เป็นไปได้ การสูญเสียแรงจูงใจและพลังใจ การคิดลบอยู่เสมอจะบั่นทอนพลังงานและความกระตือรือร้นของเรา ทำให้เรารู้สึกท้อแท้หมดหวังและไม่อยากที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆ การสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับผู้อื่น ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่มองโลกในแง่ร้ายบ่นอยู่เสมอหรือวิพากษ์วิจารณ์ทุกสิ่งทุกอย่างทัศนคติเชิงลบสามารถทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานครอบครัวและคนใกล้ชิดแย่ลงได้ การลดความสามารถในการแก้ไขปัญหา เมื่อเราจมอยู่กับความคิดลบ เราจะขาดความคิดสร้างสรรค์ และมองไม่เห็นทางออกของปัญหา ในทางตรงกันข้าม ทัศนคติเชิงบวก ช่วยให้เรามีสติมองปัญหาอย่างมีเหตุผล และหาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลกระทบต่อสุขภาพกายและใจ ความเครียดและความวิตกกังวลที่เกิดจากความคิดลบอย่างต่อเนื่อง สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจในระยะยาว มาถึงหัวข้อที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือ และความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างใกล้ชิดนั่นคือ การไม่รักษาสัญญาและขาดความรับผิดชอบ ครับ คำพูดและการกระทำของเรามีผลกระทบต่อความไว้วางใจ ที่ผู้อื่นมีต่อเราการไม่รักษาสัญญาและการขาดความรับผิดชอบ จึงเป็นพฤติกรรมที่สามารถกัดกร่อนความสัมพันธ์และโอกาสในชีวิตของเราได้อย่างมาก ลองพิจารณาผลกระทบของพฤติกรรมเหล่านี้ดูนะครับ การสูญเสียความน่าเชื่อถือ เมื่อเราไม่ทำตามคำพูดไม่รักษาสัญญาหรือไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายผู้อื่น จะเริ่มไม่ไว้วางใจในตัวเรา ทำให้ความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกันเป็นไปได้ยากขึ้น ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ส่วนตัว ในความสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัวหรือคนรักการไม่รักษาสัญญาและการขาดความรับผิดชอบ สามารถสร้างความผิดหวังความไม่พอใจ และนำไปสู่ความขัดแย้งได้ความไว้วางใจเป็นหลักฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดีหากถูกทำลายไปแล้ว ยากที่จะสร้างกลับคืนมา ผลกระทบต่อความก้าวหน้าในอาชีพ ในโลกของการทำงานความน่าเชื่อถือ และความรับผิดชอบ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่งหากเราไม่สามารถทำตามกำหนดเวลาไม่ใส่ใจในรายละเอียด หรือปัดความรับผิดชอบเมื่อเกิดปัญหาก็ยากที่จะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือลูกค้า และส่งผลต่อความก้าวหน้าในอาชีพของเรา การพลาดโอกาสเมื่อเราไม่ได้รับความไว้วางใจ จากผู้อื่นโอกาสดีๆที่อาจเข้ามาเช่น การได้รับมอบหมายงานสำคัญ การได้รับการสนับสนุนหรือการได้รับการแนะนำก็อาจหลุดลอยไป การสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดี พฤติกรรมการไม่รักษาสัญญาและขาดความรับผิดชอบจะสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับตัวเรา ทำให้ผู้อื่นมองว่าเราเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือไม่ใส่ใจ และไม่สามารถพึ่งพาได้ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของการมีชีวิตที่ดีและยั่งยืนนั่นคือ การใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมาย และไม่ใส่ใจสุขภาพ ครับ การดำเนินชีวิตโดยปราศจากเป้าหมายที่ชัดเจน เปรียบเสมือนการเดินเรือ โดยไม่มีเข็มทิศ เราอาจล่องลอยไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนหรือต้องการอะไรกันแน่ในขณะเดียวกันการละเลยสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจก็จะบั่นทอนพลังและความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ลองพิจารณาผลกระทบของพฤติกรรมเหล่านี้ดูนะครับ การขาดทิศทางและความหมายในชีวิต เมื่อเราไม่มีเป้าหมายเราก็จะขาดแรงจูงใจ ในการทำสิ่งต่างๆรู้สึกว่างเปล่าหรือไม่เข้าใจว่าเรากำลังใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร ซึ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่พึงพอใจ และไม่มีความสุขในระยะยาว การใช้ชีวิตไปวันๆอย่างไร้ประสิทธิภาพ การขาดเป้าหมายทำให้เราไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆได้เราอาจเสียเวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ หรือไม่ได้นำพาเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ การละเลยสุขภาพร่างกาย การไม่ออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่ไม่ดีการพักผ่อน ไม่เพียงพอ และการไม่ดูแลสุขภาพจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรา ในระยะยาวทำให้เราอ่อนแอเจ็บป่วยง่าย และขาดพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ การละเลยสุขภาพจิตใจ ความเครียดความวิตกกังวล และความรู้สึกกดดันหากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม จะส่งผลเสียต่อสุขภาพใจของเรา ทำให้เราไม่มีความสุขหดหู่ และอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงขึ้น การลดทอนศักยภาพโดยรวม เมื่อร่างกายและจิตใจของเราไม่แข็งแรงก็ยากที่เราจะสามารถพัฒนาศักยภาพของเราได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นในด้านการเรียนการทำงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของการสำรวจเจ็ดพฤติกรรมที่อาจเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในชีวิตกันแล้วนะครับ ผมหวังว่าการพูดคุยและทำความเข้าใจในแต่ละหัวข้อจะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้หันกลับมาทบทวน และปรับปรุงตนเองไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น การตระหนักถึงด้านมืดไม่ได้มีจุดประสงค์ เพื่อให้เรารู้สึกท้อแท้แต่เพื่อให้เราเห็น แสงสว่าง และมีสติในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นแต่ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านมีความสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคและพัฒนาตนเองได้อย่างแน่นอน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่ช่วยจุดประกายความคิดและเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการพัฒนาตนเองผมขอเชิญชวนทุกท่านให้ติดตาม ช่องปลดล็อกความคิดของเรานะครับที่นี่เราจะนำสารเรื่องราวแนวคิดและเครื่องมือต่างๆที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตนเองมากขึ้นปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่และก้าวไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จอย่างยั่งยืน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะนำมาแบ่งปันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบหวังว่า เราจะได้พบกันใหม่ ในเนื้อหาที่น่าสนใจต่อไปแล้วพบกันใหม่นะครับ